แล้วก็แท่งหน้าจัดไปข้างบน มาเติมเต็มข้างบนเลย เติมเต็มไป เรียบร้อยนะครับ มีอยู่ 9,300 แล้วนะ แล้วก็จะเป็นแบบ สีเขียวสีเขียวติดข้างบนเลยครับตอนนี้ จัดเรียงกัน ลงทุน 4,000 ปั่นให้ได้ 10,000 เหรียญทำได้ยังไง มาดูกัน สวัสดีครับ พี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านและลูกเพจที่น่ารักทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมมาทำตามคำเรียกร้องของ FC นะครับจากคลิปที่แล้วก็คือจิตวิทยาการเทรดนะครับก็มีเห็นคอมเมนต์หนึ่งว่าพี่แทนปั่น Quickler ให้ดูหน่อย ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาปั่น Quickler ให้ดูนะครับด้วย RSI แค่ค่าเดียวเท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถไปต่อยอดทำกำไรได้เป็น 100% 200% ตามคลิปได้เลยนะครับ ก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะครับ ไปชมกัน ทุกคนเดี๋ยวผมวันนี้นะก็จะมาเทรด Quickler ให้ชมเป็นขวัญตานะ น้องๆมือใหม่ก็ทักเข้ามาในคอมเมนต์อย่างคลิปที่แล้วจิตวิทยาว่าพี่แทนเทรด Quickler ให้หน่อยเดี๋ยววันนี้จะจัดไปนะครับ ก็เดี๋ยว เทรด Quickler นะฮะตัวนี้จะเป็น Flex นะครับ แล้วก็ Quickler เรามาตั้งค่า RSI กันก่อนนะครับ RSI เนี่ยผมวันนี้ที่ผมใช้นะครับ สักครู่นะ แค่ค่าเดียวเท่านั้นอะวันนี้เทรด Quickler นี่แหละ Oscillator RSI อันนี้ปกติมันจะเป็น 14 ใช่ไหม เราจะตั้งเป็น 2 นะครับ ตั้งเป็น 2 แค่นี้แหละให้มันความคมชัดนะครับ แล้วก็เทรดเนี่ยประมาณ 5 วินะทุกคนเทรด 5 วิ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็คือ Oversold Overbought ปกติเลย เดี๋ยวมาปั่นกัน Time Frame อันนี้มัน 1 day มันนานไป แล้วก็ Time Frame 5 วินี่แหละนะ ก็มาดูกัน bought จัดจัด sold จัดจัดมีแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ลงเงินเอาตามจำนวนที่เราพอรับไหวนะครับผม เอาแค่นี้แหละเนาะ แต่ทุกคนดูตอนนี้นะ มันเริ่มเป็น over นะครับ overbought ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะ เล่นตบลงใช่ไหมเนี่ยปิดแท่ง ก็เล่นประมาณนี้แล้วทุกคน ไม้บนได้ไม้ล่างเสียจัดไป ตอนนี้ก็ได้1เสีย2นะ โอเค ตอนนี้ ดูนะฮะ ดูข้างล่างก็เป็น oversold ผมชอบซอยแบบนี้ ชอบดิมันจัด ได้มา300แล้วนะ เห็นปะเล่นก็ไม่ได้ยากอะไรทุกคนก็เล่นแบบมาเนี้ยเดี๋ยวลองปั่นจากไปจาก 4,000 กว่าๆเดี๋ยวเป็น 5,000 ดูนะ เนี่ยผมจะต้องเวลาที่มันโซนะผมจะต้องรอประมาณ3แท่งโซ3แท่ง เนี่ยอย่างเงี้ยผมคิดว่าแท่งหน้าน่าจะขึ้นได้ละ เนี่ยผมก็รัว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 เงี้ย ไม่สามารถเปิด position ได้ <laughs> ได้นิดหน่อย เดี๋ยว เราดู 4-5 ใช่ไหมเนี่ยตอนนี้ครับคือผม มองว่ามันปิดแท่งเขียวอ่ะ โคตรมัน เดี๋ยวรอดูอีก3แท่งนะครับอย่างเงี้ย โมเมนตัมฟ้องขึ้นแล้วครับอย่างนี้เราก็กดเลยนะฮะ เสียไป200ก <laughs> ดเลย โคตรมัน ไอ้ไม้นี้น่าจะเสียละ อ่ะจบนะตอนนี้รอมันก่อน เวลาที่มันทำหางนะฮะทำหางทิ้งไส้เนี่ยราคามักจะย้อนเขาจะเข้าไปเติมเต็มอ่ะทุกคนเติมเต็มราคาข้างล่างนะครับแล้วก็ จะขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยอ้าวแป๊บนึงนะ อย่างเงี้ย พอเรามีแท่งเขียวปุ๊บเนี่ย มันจะมีอะไรนะ เขาเรียกว่าราคาช้อนอ่ะมันจะมาละ ครับเขาเรียกราคามันจะดันนะครับ อย่างเงี้ยฮะ มีไส้ข้างบนเห็นไหมเห็นไส้ข้างบนตรงนี้ไหม เริ่มมาแล้วค่ะ ก็คือเดี๋ยวมันสักพักมันก็จะขึ้นไป ไม่ขึ้นเว้ย เกิดอะไรขึ้น ดูนะอันนี้ไม้หนักนะฮะ จมโซมากเลยฮะทุกคนจมโซขนาดนี้ดันขึ้นได้แล้ว เนี่ยเห็นไหม ทิ้งไส้ทิ้งมันมีการทิ้งไส้ข้างบนอยู่ ขึ้นไปหน่อย นั่นแหละแล้วก็ปิดแท่งใหม่นี่มา จัดไป โหดโหด โอเค มาละ เริ่มกลืนกินเดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าตอนนี้มันเท่าไหร่ตอนนี้ผมก็ จาก 4,000 ก็เหลือเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพัน หน่วย10ร้อยพัน 2,000 กว่าเหรอ อ่ะรอดูแท่งนี้ ปัน 2,000 นะ รอดู แล้วก็ขึ้นต่อนะฮะ เรียบร้อยตอนนี้กลับมาที่ 3,700 โอ้ มันมีการตัวปกป้องความเสี่ยงด้วยนะ สุดท้ายก็กลับมาเติมเต็มอยู่ดีอ่ะเดี๋ยวลงละเพราะว่า ราคาไม่ถึง ราคาไปไม่ถึงข้างบน จะ ตอนนี้มีอยู่ 5,700 แล้วนะ จมโซจริงนะฮะจมโซจริงอยู่ ตอนเนี้ยผมรอ แป๊บนึง ทะลุไหมทะลุอยู่ทะลุจมโซประมาณสัก2แท่งเนี่ยไอตัวเนี้ยแท่งนี้จะเป็นแท่งยืนยันนะครับว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง ถ้าเป็นสีแดงอ่ะก็รอดูก่อนเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวกลับมานี่เล็กน้อยนะครับขึ้นละ ขึ้นไหมขึ้นจริงปะ ขึ้นจริงแต่ว่าเรามาไม่ทัน โอเคขึ้นเล็กน้อยแล้วก็จมลงนะครับ ได้มา 5,800 ทีนี้เรามาดูกัน 3,400 นะดูไม้ 3,400 ข้างล่างโมเมนตัมฟ้องขึ้นนะครับก็จัดขึ้นไปเลย เรียกร้องมาแล้วมันค่อนข้างเร็วมาก เร็วจริง2,000 แล้วก็แท่งหน้าจัดไปข้างบน มาเติมเต็มข้างบนเลยเติมเต็มไปเรียบร้อยนะครับมีอยู่ 9,300 แล้วนะ แล้วก็จะเป็นแบบ สีเขียวสีเขียวติดข้างบนเลยครับตอนนี้ จัดเรียงกัน RSI ค่า2เฉยๆนะทุกคน สุดยอดเนี่ย ผมปั่นแค่นี้จริงๆทั้งวันก็ปั่นไม่เกิน10นาทีผมก็ได้มาเป็น 200-300% นะจริงๆก็ ปั่นมากพอแล้วเพื่อนๆลองไปต่อยอดนะค่า RSI 2นะครับแล้วก็เทรด Quickler แค่5นะครับไม่จำเป็นต้องรัวไม้ รัวๆแบบผมก็ได้ทุกคนเอาแค่ หอมปากหอมคอนะครับอันนี้เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะทุกคนก็ไม่สามารถลอกเลียนแบบทั้งหมดอันนี้เพื่อนๆก็เอาไปจัดการบริหารความเสี่ยง ด้วยตัวของเพื่อนๆเองเพราะทุนแต่ละคนไม่เท่ากันผมเริ่มทุนเนี่ยประมาณ 4,000 ดอลลาร์เพื่อนๆอาจจะ เริ่มต้นด้วย 4,000 บาทก็ได้นะก็ลองเล่นดูประมาณเนี้ยนะครับดูจับจังหวะดีๆ ดู จริงๆก็ดูบอสโซแหละนะครับแต่จริงๆผมก็ดูเรื่องของพวกSMA SMC ICT เล็กน้อยนะครับดูไส้ดูการเกิดไส้เติมเต็มอะไรพวกนี้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็จะต่อยอดได้เยอะแต่ไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับโอเคนะก็หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆท่านใดครับสนใจอยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเทรดเดอร์แทนนะครับดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store App Store จากนั้นไปที่ใต้ description ของวิดีโอนี้จะมีคำว่ากลุ่มฟรี Telegram นะครับก็กดเข้าไปก็จะอยู่ในกลุ่มเปิดกลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารบทความเทรดบทความ วิเคราะห์นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายถ้าหากอยากเข้ากลุ่มปิดเพื่อเทรดสดกับผมก็พิมพ์หาแอดเกื้อกูลได้เลยนะครับก็จะมีเทรดสดยิงยาวนะฮะประจำวันนะครับมาจอยกันนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเทรดวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆมือใหม่ครับก็ทำตามคำเรียกร้องแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย